เรื่องราวของอเล็กชายดวงซวยที่พบว่าบ้านของเขามีวิญญาณร้ายสิงอยู่ มันค่อยๆทวีความรุนแรงของการหลอกหลอน และความเฮี้ยนมากขึ้นเรื่อยๆ สถานการณ์ที่ย่ำแย่นี้เขาจะทำอย่างไรต่อไป ในเกม Where the Walls Breathe เกมสยองขวัญอินดี้สั้นๆ ที่เล่าถึงบ้านที่มีผีสิงทำให้ชายเจ้าของบ้านอย่างอเล็กต้องทำอะไรบางอย่างกับเหตุการณ์นี้ เพื่อรักษาชีวิตของตัวเขาเองและครอบครัว เรื่องมันจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันครับวิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นที่อเล็กชายเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง เขากำลังยืนบ่นถึงสิ่งที่เขาต้องเจอในบ้านหลังนี้ ตัวเขาภรรยาและลูกๆ ได้ย้ายมาอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้เมื่อ 2 เดือนก่อน ในทีแรกทุกอย่างมันก็เรียบร้อยและปกติดี จนกระทั่งอเล็กเริ่มสัมผัสได้ถึงความผิดปกติของบ้านหลังนี้ทำให้อเล็กตัดสินใจย้ายออกไปจากบ้าน แต่ด้วยข้าวของเฟอร์นิเจอร์ที่มันเยอะมาก อเล็กจึงให้ภรรยาและลูกๆย้ายออกไปก่อน ส่วนตัวเขาจะอยู่แพ็คของและเก็บของในบ้าน การตัดสินใจย้ายแบบทันทีนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของภรรยาและลูกๆ อเล็กรู้สึกได้ว่าสถานการณ์ที่เขาเจอมันน่าจะเลวร้ายมากๆ ซึ่งคนส่วนใหญ่รอบตัวอเล็กต่างก็ไม่เชื่อในเรื่องผีหรือวิญญาณที่เขาเจอ และไม่ว่าจะเป็นใครก็คงไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เขาพูด จนบางทีอเล็กก็เริ่มคิดว่าเขาอาจจะเสียสติไปเองหรือเปล่า แต่นั่นมันก็คือที่มาที่ในวันนี้เขาได้ตัดสินใจถือกล้องเพื่อตั้งใจจะถ่ายวิดีโอ ในระหว่างที่เขาเก็บของเพื่อย้ายบ้าน เป็นการหาหลักฐานพิสูจน์ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวอยู่จริงๆ อเล็กซ์เริ่มทำในสิ่งที่เขาต้องทำ เขาได้จดโน้ตเอาไว้ว่าเขาต้องแพ็คจาน ช้อน และเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วน ในขณะที่เขาอัดวิดีโอไปด้วย เราจะได้เห็นสภาพบ้านของอเล็กซ์ที่มันดูเหมือนบ้านทั่วๆไป มีการแบ่งห้องเป็นโซนต่างๆ ดูแล้วมันก็แทบจะไม่มีอะไรที่ผิดสังเกต จนกระทั่งจู่ๆไฟมันก็มีอาการเปิดปิดได้เอง และได้มีโน้ตใบหนึ่งปรากฏขึ้นมาบนโต๊ะทานข้าว อเล็กซ์มั่นใจว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน โดยในโน้ตใบนั้นมันคือโน้ตที่อเล็กเคยเขียนเอาไว้ เขาได้เขียนเล่าว่าภรรยาและลูกๆได้ไปเที่ยวพักผ่อนกัน แต่ตัวเขานั้นมีงานที่ต้องเคลียร์ เขาจึงขออยู่บ้าน มันทำให้เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนว่าภายในบ้านมันได้เกิดการเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างเช่น หน้าต่างของบ้านที่มองจากด้านนอก มันดูเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่พอมองจากในบ้านมันกลับเปลี่ยนไปเล็กน้อย ภายในบ้านบางส่วนมีมุมห้องเล็กๆ ที่เขาไม่เคยสังเกตเห็น แต่พอออกไปมองจากนอกบ้าน กลายเป็นว่ามันไม่มีมุมนั้นอยู่ เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้มันมีชีวิต และมันกำลังปั่นประสาทของอเล็กอยู่ เมื่ออ่านโน้ตจบ เขาก็ขนของไปวางไว้ที่ห้องนั่งเล่น ภาพตัดมาที่ 2-3 ชั่วโมงต่อมา อเล็กซ์อยู่ในห้องน้ำที่มันมีสภาพเละเทะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันก็ยังปกติดีอยู่ เขาได้เจอกับโน้ตอีกใบ ที่ได้เล่าว่าช่วงเวลาสั้นๆที่ภรรยาและลูกไปเที่ยวทำให้เขาต้องอยู่คนเดียวในบ้านเขารู้สึกเหมือนกับว่าเวลามันได้ผ่านไปนานเป็นเดือนๆสิ่งต่างๆในบ้านเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนประตูที่เขาเปิดทิ้งไว้จู่ๆมันก็ถูกปิดและล็อกได้เองหน้าต่างของบ้านบางบานมันได้หายไปเหมือนว่าบ้านหลังนี้มันกำลังต้องการขังอเล็กที่เป็นเหยื่อของมันและเล่นสนุกกับเขาอเล็กสัมผัสได้ว่าทุกก้าวที่เขาเดินไปในบ้านหลังนี้มันเหมือนมีสายตาจับจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลาเมื่ออ่านโน้ตใบที่2เสร็จไฟในห้องน้ำก็มีอาการขัดข้องขึ้นมาแถมยังมีรอยมือที่เปื้อนเลือดติดอยู่ที่สวิตช์ไฟและอ่างล้างหน้าด้วยทำให้อเล็กรีบออกมาจากห้องน้ำสภาพบ้านของเขาในตอนนี้มันดูมืดกว่าเดิมมากๆไฟฟ้าทั่วบ้านเริ่มขัดข้องเหมือนว่ามันเป็นสัญญาณของบางสิ่งบางอย่างที่สิงบ้านของเขามันกำลังเริ่มหลอกหลอนเขามากขึ้นเขายังคงพยายามย้ายกล่องลังที่เหลือเพราะยิ่งเขาเก็บของเสร็จเร็วเท่าไหร่เขาก็จะได้ออกไปจากที่นี่ได้ไวขึ้นเท่านั้นแต่ทว่าในตอนที่เขาเดินไปในห้องครัวหน้าต่างของห้องครัวมันก็ได้หายไปอเล็กจึงตัดสินใจว่าคืนนี้เขาจะไปนอนในรถที่จอดอยู่นอกตัวบ้านเพราะเขาเริ่มกลัวที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วแม้จะอีกแค่วินาทีเดียวเขาก็ไม่อยากอยู่ที่นี่แต่อเล็กซ์ไม่รู้เลยว่าวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในบ้านมันได้เริ่มทำอะไรบางอย่างกับบ้านหลังนี้และมันก็สายไปเสียแล้วที่อเล็กซ์คิดจะหนีเขาเดินวนอยู่ในบ้านที่มีการเปลี่ยนโครงสร้างไปจากเดิมกลายเป็นวังวนที่ไม่รู้จบและไม่มีทางออกเขาเดินวนไปมาจนมาถึงห้องนั่งเล่นซึ่งทีวีมันก็เปิดขึ้นมาได้เองมันได้ฉายการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ดูผิวเผินแล้วมันก็น่าจะเป็นการ์ตูนทั่วๆไปเพียงแต่ว่าเนื้อหาของมันกำลังเล่าถึงตัวเอกของเรื่องที่ถูกจับและขังไว้ในบ้านซึ่งบ้านนั้นมันก็มีกลไกปริศนาทำให้เขาหนีออกจากบ้านไม่ได้นี่มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนถึงตัวอเล็กซ์ในตอนนี้ที่ก็ไม่ต่างจากตัวเอกในการ์ตูนที่กำลังโดนขังอยู่ในบ้านภาพตัดมาที่ห้องนอนของเขาหลังจากที่หาทางหนีออกไปจากบ้านไม่ได้และด้วยความเหนื่อยเขาจึงกลับมานอนในห้องของเขาแต่เขาก็ได้ยินเสียงเคาะดังอยู่รอบๆจนมันทำให้เขานอนไม่หลับแถมไฟฟ้าในบ้านตอนนี้ก็เกิดใช้งานไม่ได้แล้วทำให้สิ่งที่เขาต้องทำในตอนนี้คือการหาทางเปิดระบบไฟฟ้าของบ้านและเมื่อเปิดระบบไฟฟ้าของบ้านได้อเล็กซ์จะเริ่มรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาเนื่องจากว่าตัวเขารู้สึกเหนื่อยและอยากนอนพักมากๆแต่วิญญาณร้ายในบ้านมันก็ไม่ยอมให้เขานอนมันคอยสร้างเสียงรบกวนเขาอยู่เรื่อยๆไม่นานหลังจากนั้นอเล็กซ์ก็เจอโน้ตอีกใบที่เขาเขียนทิ้งเอาไว้เขาได้เล่าว่าช่วงเวลาที่เขาติดอยู่ในบ้านมันทำให้เขาคิดขึ้นมาได้ว่าวิญญาณร้ายที่สิงในบ้านหลังนี้มันเหมือนต้องการขังเขาไว้และมันน่าจะต้องการตัวเขาเป็นพิเศษทั้งๆที่เขาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่2 เดือนแล้วแต่ภรรยาและลูกๆก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรแบบที่เขาเจอเลยบ้านหลังนี้มันเหมือนกับว่ามันมีชีวิตทุกซอกทุกมุมของบ้านอเล็กสัมผัสได้ถึงลมหายใจ นี่มันไม่ใช่บ้านอีกต่อไปแล้ว มันคือสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่ต้องการตัวเขา อเล็กซ์ในตอนนี้จะรู้สึกสิ้นหวัง เขาจะหนีก็หนีออกไปไม่ได้ พอจะนอนพักเขาก็ไม่สามารถหลับลงได้ เขาเดินไปมาอยู่ในบ้าน จนเขาได้เจอกับโน้ตอีกใบ ที่เขาได้พูดถึงช่วงเวลา ที่เขามีโอกาสได้คุยกับนักบวชท่านหนึ่ง ผ่านทางโทรศัพท์ เหมือนว่าเขาจะขอความช่วยเหลือจากนักบวชท่านนี้ ซึ่งการที่ต้องคุยกันผ่านโทรศัพท์ นั่นก็เป็นเพราะว่านักบวชท่านนี้เขารู้ดีว่าบ้านหลังนั้นมันเป็นยังไง เขาจึงไม่อยากแม้แต่จะเข้าไปใกล้ นักบวชบอกว่าเขาสัมผัสได้ถึงม่านพลังบางอย่างที่บดบังความเป็นจริง และมันเกี่ยวข้องกับรูปภาพ นักบวชแนะนำให้อเล็กซ์ตามหารูปภาพในบ้านทั้ง3รูป และนำมันไปแขวนไว้ในห้องรับแขก ซึ่งมันคือพิธีกรรมของการไถ่บาป อเล็กซ์ที่กำลังสิ้นหวังและไม่มีทางเลือก เขาต้องจำใจเชื่อว่าสิ่งที่นักบวชบอกมันอาจจะเป็นทางออกสำหรับเขาก็ได้ทำให้ภารกิจการตามหารูปภาพมันจึงได้เริ่มต้นขึ้น ระหว่างการตามหารูปภาพ แน่นอนว่าวิญญาณร้ายมันคงไม่ปล่อยให้อเล็กซ์จะหาภาพวาดแต่ละใบได้โดยง่าย นอกเหนือจากการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของบ้าน จนแทบจะเหมือนว่าอเล็กซ์กำลังหลงอยู่ในเขาวงกตที่ซับซ้อน แถมมันยังปรากฏตัวมาให้อเล็กซ์ได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นการพุ่งเข้ามาใส่หรือคลานผ่านหน้าเขาไป แต่อเล็กซ์ก็ต้องกัดฟันต่อสู้กับความกลัว เพราะมันคือทางเดียวที่พอจะมีความหวัง แม้ว่าเขาไม่รู้เลยว่าพิธีกรรมที่ว่านั้นมันจะช่วยให้เขาหนีออกจากบ้านนี้ไปได้หรือไม่ รูปภาพใบแรกที่เขาเจอ มันมีชื่อรูปภาพว่าพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า มันเป็นภาพของชายคนหนึ่งที่สวมชุดสูทยืนทำสีหน้าเคร่งเครียด โดยมีพระอาทิตย์ดวงใหญ่อยู่ด้านหลังของเขา รูปภาพใบที่2ชายในป่า เป็นรูปของชายคนเดิมที่มีถึง2คน แต่เหมือนว่ามันจะเป็นภาพที่สะท้อนบนกระจกแบบทรงกลม และมีบุคคลปริศนายืนถือกระจกนั้นอยู่ หลังจากหาภาพได้2ใบ อเล็กซ์จะได้เจอกับภาพหลอน เป็นทางเดินที่บิดเบี้ยว สองข้างทางมีภาพของหญิงสาวที่ถูกปาดดวงตา แต่เมื่อเขาเดินมาจนถึงปลายทาง เขาก็พบกับห้องนอนของลูก และโน้ตอีกหนึ่งใบ ในโน้ตนั้นมันเขียนไว้ว่าเขาได้เจอภาพวาดทั้งสองใบ แต่กลับแปลกใจที่เขาหาเจอมันได้ง่ายๆ เหมือนว่าบ้านหลังนี้มันอยากให้เขาเจอภาพวาดทั้งสอง อเล็กซ์สงสัยว่าสิ่งที่นักบวชบอกกับเขา มันจะช่วยเขาได้จริงหรือไม่ แต่จุดที่น่าแปลกก็คือโน้ตใบนี้มันได้เขียนเล่าสิ่งที่อเล็กกำลังทำอยู่ในปัจจุบัน และมันก็เหมือนจะเป็นการบอกตำแหน่งของรูปภาพใบสุดท้ายด้วยทำให้เป็นไปได้ว่าอเล็กซ์กำลังทำแบบเดิมทำในสิ่งที่เขาเคยทำมาก่อน แม้จะไม่เข้าใจ แต่เขาก็ตามหารูปภาพใบสุดท้ายจนเจอ มันมีชื่อว่าโถงทางเดินที่ทอดยาว เป็นภาพเงาของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไกลๆ และเมื่อได้รูปภาพครบทั้ง 3 ใบแล้ว อเล็กซ์ก็รีบเอามันไปแขวนไว้ในห้องรับแขก พอภาพทั้ง 3 นั้นครบแล้ว พิธีกรรมการไถ่บาปก็ได้เริ่มต้นขึ้น โคมไฟบนโต๊ะกลางห้องได้เปลี่ยนเป็นเชือกเส้นหนึ่ง และบนโต๊ะก็มีโน้ตใบสุดท้ายอยู่ ในโน้ตนั้นมันเขียนเอาไว้ว่า ขอพระเจ้าทรงโปรดให้อภัย ผมได้ทำทุกอย่างที่ผมสามารถทำได้ เพื่อปกป้องคนที่ผมรัก ผมถูกบ้านหลังนี้ขังเอาไว้ มันขังผมไว้เป็นตัวประกัน ผมรู้สึกโดดเดี่ยว และถูกชักจูงให้ทำในสิ่งที่มันต้องการ โน้ตใบนี้เป็นเหมือนการเตือนใครก็ตาม ที่อาจจะบังเอิญมาเจอห้องนี้ บ้านหลังนี้หรือวิญญาณชั่วร้าย มันเพียงต้องการเล่นสนุกกับเหยื่อ มันหลอกให้ผมตามหาภาพวาดทั้ง3ด้วยความหวังที่ว่าจะสามารถหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ แต่การตามหาภาพวาดหรือพิธีกรรมไถ่บาปอะไรนั่น มันมีขึ้นเพื่อทำให้ความหวังของผมนั้นแตกสลาย และทำให้ผมจมสู่ความสิ้นหวังถึงขีดสุด จากโน้ตใบสุดท้ายนี้ เรียกได้ว่ามันได้เปิดเผยทุกอย่างออกมาอย่างชัดเจน อเล็กซ์ไม่เคยได้ออกไปจากบ้านหลังนี้ วิญญาณชั่วร้าย มันได้ใช้บ้านหลังนี้เพื่อกลืนกินตัวเขาโดยสมบูรณ์ อเล็กซ์ได้วนลูปอยู่ในการกระทำเดิมๆ ซ้ำไปมา เขาถูกวิญญาณหลอกเพื่อให้ทำพิธีกรรมไถ่บาป และทำลายความหวังของเขาในท้ายที่สุด มีความเป็นไปได้ว่าภรรยาและลูกๆของอเล็กซ์จะย้ายหนีออกจากบ้านไปแล้ว แต่ตัวเขาตั้งแต่วันที่เขาตัดสินใจอยู่เก็บของที่เหลือ เขาก็ไม่เคยได้ออกไปจากบ้านนี้อีกเลย วิญญาณหญิงสาวที่อยู่ในบ้านหลังนี้ อาจจะเป็นหญิงสาวที่ถูกกักขัง และถูกฆาตกรรมในบ้าน ซึ่งคนที่ลงมือก็อาจจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งทำให้พอเธอเสียชีวิต เธอจึงกลายมาเป็นวิญญาณอาฆาตที่มองหาเหยื่อที่เป็นเพศชาย เพื่อล้างแค้นและปั่นประสาทพวกเขาทำให้พวกเขาสิ้นหวังถึงขีดสุด เธอได้ปลอมตัวเป็นนักบวชเพื่อหลอกอเล็กซ์ผ่านทางโทรศัพท์ สุดท้ายแล้วอเล็กซ์ที่สิ้นหวังและมีเพียงเชือกอยู่ตรงหน้า พร้อมกับกระดาษที่เขียนคำว่าลงมือทำมันซะทำให้เขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง บ้านที่กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย และวิญญาณหญิงสาวที่ควบคุมมันก็คงจะรอเหยื่อรายต่อไปที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้ เป็นเกมสยองขวัญอินดี้สั้นๆ ที่เนื้อเรื่องไม่มีอะไรซับซ้อน แต่พอถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่อง มันก็ทำให้เราสิ้นหวังไปพร้อมๆกับอเล็กที่ถูกหลอกให้หารูปภาพ เพื่อมาทำพิธีแบบเปล่าประโยชน์ ส่วนตัวผมชอบบรรยากาศของเกม และการเล่าเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย ไอเดียของบ้านที่มีชีวิต และสามารถหลอกหลอนเราได้ ก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อย สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Where the Walls Breathe ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ